ความตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือความรู้พระเจ้าทั้งหมดที่ท่านมีและท่านก็เอามาตรัสสอน เอามาพูดตรัสก็คือพูดเราใช้ศัพท์เราใช้ศัพท์ว่าตรัส ตรัสสอนและคนอื่นก็เอาคำเอาคำสอนเอาความรู้ ตามพระพุทธเจ้าที่ตรัสสอนนี่ไปปฏิบัติตามแล้วก็บรรลุตามได้ นะบรรลุตามได้ บรรลุได้แล้วเราก็จะมี ปัจจตังมีปัจจตังเวทิตโพวินยูหิ เป็นความรู้ที่รู้ได้ด้วยตน เป็นลำดับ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  รู้ทั้งภายนอกรู้ทั้งภายในรู้ธรรมะสองรู้เทวะ รู้รูปรู้นาม รู้โลกียะรู้โลกุตระ รู้จิตเจตสิก โดยเฉพาะรู้จิต เช่น อย่างเถรวาทเรานี่เรียน ที่อื่นก็เรียนมหายานก็เรียนแต่อันนี้ทั่วๆไปรู้ เช่น สังโยชน์สิบ พระโพธิสัตว์จะต้องมี สามข้อแรกบรรลุสามข้อแรก สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา ศีลปตปรามาส นะต้องพ้น สามหลักนี้ นะ สามหลักนี้ นะอธิบายกันหลากหลาย อธิบายแล้วจบไม่ลง ถ้าอธิบายแล้วคนฟังเข้าใจและเอาไปปฏิบัติได้ผลจบลง ผู้ที่สามารถปฏิบัติ สามข้อนี้ได้ยืนยันได้คนนั้นเริ่มเป็นโสดาบัน เริ่มเป็นโสดาบัน สักกายะ ทิฏฐิคือความรู้ความเห็นความเข้าใจ ทิฏฐิ เพราะผู้ที่มีความรู้ความเห็นความเข้าใจ ตอนแรกก็รู้ รู้เป็นบัญญัติรู้เป็นพยัญชนะรู้เป็นตรรกะรู้เป็นความเข้าใจความหมายต่างๆเหตุผลต่างๆของมัน เรียกว่ารู้ตอนแรกรู้เป็นเหตุปัจจัยเริ่มต้น นะเพราะความหมายที่รู้ สักกะแปลว่าตน กายะคือสภาพสอง รูปกับนาม กายะคือสภาพสองคือรูปกับนามหรือภายนอกกับภายใน หรือกายต้องมีจิต ไอ้ตรงนี้ขอ ขยายความ ฟังดีๆนะตรงนี้คำว่ากายนี่นะ สำคัญมากคำว่ากายนี่คือ ในความหมายของคำว่ากายของพระพุทธเจ้าแล้วจะเอามาใช้ปฏิบัติธรรมเป็นปรมัตถธรรม หรือเป็นธรรมะที่จะต้องปฏิบัติต้องเป็นคู่ กายนี่ต้องมีคู่ และคู่ที่ว่านี้ไม่ใช่สองอย่างเฉพาะ หนึ่งอุตุนิยาม พลังงานบวกพลังงานลบ เป็นพลังงานธรรมดาพลังงานทั้งหลายแหล่ เท่านั้น โดยเฉพาะพลังงานบวกพลังงานลบนี่ยังไม่เป็นชีวะเลย แต่ก็แปลว่าคู่แปลว่าสอง นะแปลว่าสอง นะนิวเคลียสในนิวเคลียสก็ต้องมีพลังบวกพลังลบปรุงแต่งจับตัวกันอยู่ อย่างนี้เป็นต้นก็ต้องเรียนรู้แยกออกแล้วไปใช้งานได้ พระพุทธเจ้าก็แยกอุตุนิยามแล้วมาเป็นชีวะก็ยังมีสองเหมือนกัน อุตุนิยามก็มีสอง นะจะเรียกว่ากายเรียกว่าจิต หรือเรียกว่ารูปกับนาม ยิ่งเป็นชีวะมันมีธาตุรู้ นะอย่างพืชพันธุ์ธัญญาหารมันมีธาตุรู้มีสัญญาและก็มีสังขาร มีตัวธาตุรู้ของตนเอง สัมผัสอะไรมันก็สัมผัสแล้วมันก็รู้ด้วยตน อ่าสัมผัสแล้วอันนี้เป็นธาตุ เป็นธาตุธาตุอาหาร ธาตุที่จะเอามาใช้ในสรีระของมัน ธาตุจะเอามาปรุงแต่งในตัวตนของมัน มันรู้มันก็เอาอันนี้ไม่รู้มันไม่ใช่ไม่เอาอันนี้มันไม่ใช่ไม่เอาอันนี้เป็นพิษเป็นภัยมันไม่เอา และมันก็ เจอพิษภัยเหล่านั้นเข้าตัวมันได้มันป้องกันได้เท่าที่มันป้องกันได้ ถ้าป้องกันไม่ได้พิษภัยก็กินตัวมันตายเหมือนกัน แต่มันไม่ไปทำลายใคร มันมีแต่ตัวตนของมัน รักษาตัวตนสร้างตัวตนสร้างไปรอดก็ไปสร้างไปไม่รอดก็สูญ มันไม่เป็นพิษเป็นภัยพลังงานพีชานี่อะไรจึงเป็นพลังงานที่พ้นโทษพ้นภัย พระพุทธเจ้าถึงมาแยกให้คนเนี่ย มาแยกพลังงานในจิต คนเป็นสัตว์ อุตุนิยามเป็นวัตถุ พีชนิยามเป็นชีวะ แต่เป็นพืชเท่านั้น แล้วก็จิตนิยามจิตนิยามเป็นสัตว์โลก เริ่มเป็นสัตว์ ตั้งแต่สัตว์เซลล์เดียวซึ่งยังอวิชชาโอ้พูดกันไม่ไหว ยาวนานมาก กว่าจะพัฒนาการขึ้นไปมีเซลล์มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น แล้วก็มีความคิดอ่านมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น มีอวัยวะมีมันสมองมีระบบ ที่จะรับรู้แล้วก็รู้สัมผัสต่อโลกแล้วก็รู้จักแยกแยะรู้อะไรโอ้ อีกมากมาย นะ ถ้าจะพูดอย่างนี้ให้ฟังเนี่ยมันก็เหมือนกับสัทธรรมปุณฑริกสูตรนั่นแหละ สูตรที่พูด ไปเยอะไปหมดโดยอะไรในมหาจักรวาลนี้มีสัมพันธ์กันอยู่คุณ จะเข้าใจได้หรือเข้าใจไม่ได้ ก็ช่าง ผู้รู้สาธยายก็สาธยายได้ว่า สัทธรรม สัทธรรมก็คือธรรมะทั้งหลายทั้งหมดที่เป็นเรื่องถูกต้องเป็นเรื่องดี ปุณฑริก คือมารวมเป็นดอกบัว ดอกบัวปุณฑริกคือดอกบัวมารวมไว้เป็นหนึ่ง สัทธรรมปุณฑริกสูตรก็คือคำสอนทั้งหลายแหล่ทั้งหมด รวมแล้วก็หมายความว่ามันมากมายที่เป็นสัจธรรมของพระพุทธเจ้า และพระพุทธเจ้าที่ไปแตกแยกกันว่าพระพุทธเจ้าหลายพระองค์ตามมหายาน นะว่ากันไป ยิ่งเป็นพระพุทธเจ้าไม่รู้ต่างกันไป คนที่ศึกษาพระพุทธเจ้าหลายพระองค์หลายพระองค์เนี่ย จบยาก จบไม่ลง นะศึกษาว่าเอาละพระพุทธเจ้าหลายพระองค์ก็หลายพระองค์เพราะความคิดมันมากหลากหลายเหลือเกินเพราะงั้นอาตมาเท่าที่เข้าใจอาตมาไม่เคยอ่านหรอก สัทธรรมปุณฑริกสูตรเนี่ย นะ ความหมายของโพธิสัตว์ของอาตมาเนี่ยเป็นความหมายที่เป็นผู้ตรัสรู้ธรรมะของพระเจ้ามีโพธิ โพธิญาณ แล้วก็เอามาใช้ กับ มนุษยชาติ นะเอามาใช้กับมนุษยชาติมนุษยชาติก็สามารถเรียนรู้ได้ และปฏิบัติตามบรรลุได้ แล้วก็จบอาตมาก็ต่อว่าผู้บรรลุได้นั้น ต่อตรงที่ว่า ผู้เป็นอรหันต์แล้ว หนึ่งรู้จัก ธาตุจิตของตัวเองแล้ว สามารถที่จะทำให้จิตตัวเอง เป็นหนึ่ง เป็นศูนย์ได้ สามารถจะทำให้จิตตนเองเป็นหนึ่งเป็นศูนย์ได้ พอเป็นศูนย์ได้ก็ หมดจบ เป็นหนึ่งก็พ้นทุกข์ เป็นศูนย์ก็ปรินิพพาน ไปได้ หมายความว่าทำลายธาตุจิตนิยามของเราธาตุจิตวิญญาณของเราเนี่ยสลายไม่มาจับตัวกันอีก ไม่มาเป็นธาตุจิตหรือธาตุวิญญาณอีกแล้ว แต่ธาตุจิตวิญญาณของเราให้ กลายไปเป็นอุตุ จะเป็นธาตุวัตถุ หรือจะเหลือบ้างเป็นเชื้อของพีชะบ้าง ก็จับตัวกันมาติดมาประกอบมาเป็นจิตวิญญาณ ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วเหมือนพระเจ้าพระสมณโคดมเราเนี่ยตรัสไว้ในพรหมชาลสูตร สุดท้ายเลย ว่าท่านเหมือน ถ้าท่านยังอยู่เหมือนพวงมะม่วง ที่ติดอยู่ในขั้วห้อยอยู่เป็นชีวะอยู่ในต้น ถ้าท่านปรินิพพานไปแล้วก็เหมือนพวงมะม่วงนั้นถูกตัดขั้ว ตกลงแตกกระจายหายไป อาจจะเหลือลูกติดขั้วอยู่ก็ไม่มาจับตัวกันเป็นพวงมะม่วงเต็มพวงได้แล้ว ท่านตรัสไว้แค่นั้นท่านตรัสไว้สั้นๆอาตมาไม่ได้ ไอ้นี่ความของคำพูดของอาตมาอธิบายมีพลความเยอะนะท่านตรัสไว้ในนั้นสั้นกว่านี้อีก แต่อาตมาเข้าใจ อันนี้เป็นลักษณะของการปรินิพพานเป็นปริโยสาร ของพระพุทธเจ้าสมณโคดม อาตมาสัมผัสพยัญชนะนี้แล้วก็รู้แล้วว่าปรินิพพานเป็นปริโยสารคือลักษณะนี้ นะ เราก็เรียนรู้เราก็ทำได้ เราทำได้นี้ ทำตั้งแต่เป็นโสดาบัน เราก็รู้ว่าในโสดาบันมี หนึ่ง ไม่ใช่ตัวเรา สองตัวเรา ในตัวเราคือจิตวิญญาณเรา สัมพันธ์สัมผัสก็เกี่ยวข้องกับสิ่งนั้น ตั้งแต่อบายภูมิ สิ่งที่เราผูกพันติดยึดจนกระทั่งเป็นรสเป็นชาติเป็นสุขเป็นทุกข์ เราก็ศึกษาอันนี้ นะอบายภูมิหมายความว่าสิ่งนี้มัน ต่ำแล้วมันสัตว์นรกมันเรื่องต่ำเรื่องต่ำที่สุดที่เรามี เราควรจะเลิกได้แล้ว เราก็เรียนรู้ การเรียนรู้จึงต้องมีสัมผัสของจริง สมมติว่าคุณติดติดการพนัน ติดเหล้า เอาอบายมุขติดเหล้าติดสิ่งเสพติด นะคุณติด คุณสัมผัสมันคุณก็ ใจคุณก็เป็นทาสมันก็ยังหลงไหลจิตยึดทนไม่ได้ต้องเสพต้องสุขกับมัน เมื่อไรก็สัมผัสแล้วมันทนไม่ได้ต้องสุขต้องเสพต้องสุข สัมผัสเมื่อไรก็ ต้องมีตัวจิตที่มีกิเลส เป็นอกุศลจิต มันต้อง ต้องเสพต้องสุขสัมผัสไม่ได้อดทนได้ชั่วคราว มีวิธีฝึกสะกดจิต นะหรือว่า meditation นะวิธีอดข่มวิคัมพนประหาร วิคัมพนประหารก็ง่ายกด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 ง่ายๆวิธีกด กดฝึกมาสัมผัสกดไม่เอาทน ทนทนทน มันก็ทนได้ ฝึกไปจนกระทั่ง ฝึก ร้อยชาติพันชาติเลย แล้วมันก็ต้องอยู่ทนได้ ทนได้จนกระทั่งนึกว่าตัวเองบรรลุนึกว่าตัวเองจะไม่ ไม่วนเวียนไปเสพติดไม่สัมผัสแล้วจะ ไม่วนกลับอ่ะจิตมันไม่ได้ล้างอ่ะไม่ได้ตัวล้างตัวกิเลสตัวจริงเลยเนี่ย มันไม่ได้อ่านเลยว่ากิเลสตัวจริง มันเป็นอาการยังไง มีสังกัปปะเจ็ด นะ มีธาตุรู้มโนปวิจารสิบแปด นี่อาตมาขออภัยนะที่พูดเป็นพยัญชนะที่เป็นภาษาวิชาการ แยก ธาตุที่มันเป็นโลกี แล้วก็รู้วิธีทำให้ จับสังกัปปะเจ็ดตรรกวิตกดึงเอาแยกธาตุสองเทวะ ธาตุจิตสะอาด กับจิตกิเลส ได้ นะตั้งแต่เป็นองค์ประชุมสองเรียกว่ากาย แยกมาเป็นเวทนาก็เป็นอารมณ์สอง อารมณ์หนึ่งอารมณ์สองคุณแยกอารมณ์หนึ่งอารมณ์สองได้ว่าหนึ่งอารมณ์ที่มันเฉยๆกับอารมณ์หนึ่งมันคืออารมณ์มีรสมีชาติ มีรสมีชาติมีสุขมีทุกข์ คุณแยกได้อาการสองอาการจริงคุณก็ลดอาการที่มันเป็นสุขเป็นทุกข์เนี่ยหรือว่ามีรสมีชาติ คุณจะแยกอันนี้คุณจะลดล้างอันนี้ได้คุณก็ต้องไป รู้อาการซ้อนอยู่ในเวทนามันก็เป็นจิต จิตนั้นท่านแยก เป็นชื่อเรียกว่าแยกย่อยๆว่าเจตสิก เพราะงั้นมันเป็นอกุศลเจตสิก เรียกว่าตัวกิเลสเลย ก็ทำให้ตัวกิเลสที่เป็นอกุศลเจตสิกนั่นแหละ มันดับ เพราะงั้นการเรียนรู้นี้จะต้องรู้ในระบบของ ปฏิจจสมุปบาททั้งหมด ตั้งแต่อวิชชาสังขารปรุงแต่งกันแล้วก็เป็นวิญญาณวิญญาณแล้วก็มาแยกสอง คือนามรูป นามรูปอย่างที่กำลังอธิบายเมื่อกี้ขึ้นต้นภาวะสัมผัส เมื่อมีสัมผัสก็เกิดอายตนะเกิดอายตนะก็เกิดเวทนาเกิดเวทนาก็อย่างที่อาตมาอธิบายเมื่อกี้ ก็แยกเวทนาใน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 เวทนามันก็จะมีต้นรากของตัวที่กิเลสเรียกว่าอกุศลจิตอยู่ในจิตสราคะสะโทสะสะโมหะ มันเป็นอาการราคะหรือกามคุณก็จับอาการนั้นได้ก็ล้างจิตตัวนี้แหละอกุศลจิตตัวนี้ มันยังเหลืออยู่มันก็ปรุงเป็นเวทนามันเหลืออยู่มันก็ปรุงเป็นเวทนา ล้างจิตตัวนี้ลดลงลดลงเวทนาก็ลดลงลดลงลดลง จน หมด จิต เจตสิกหรือว่าสราคะเป็นต้น สะโทสะสะโมหะก็แล้วแต่ คุณล้างได้หมดมันไม่มีอาการของตัวกิเลสนั่นเลย เพราะอาการลิงคะนิมิตอุเทศ ที่ท่านสอนไว้ว่าคุณสามารถเรียนรู้นามรูปได้นะถ้าไม่มีความรู้อาการลิงคะนิมิตอุเทศคือแยกอาการของจิต ความแตกต่างของจิต กำหนดหมายว่าจิตอย่างนี้อาการอย่างนี้คือ จิตสะอาดกายอาการอย่างนี้คือจิต มีกิเลส โดยเฉพาะอาการมีกิเลส ทำให้อาการกิเลสเนี่ยหมดไปจางคลายไปดับและมันไม่มีกิเลสมันศูนย์อย่างนี้ เรียกว่าอุเบกขาฐานฐานอุเบกขา จิตไม่ทุกข์ไม่สุข ไม่บวกไม่ลบ กลางๆเฉยๆว่างๆคุณต้องรู้ได้ด้วยตนปัจจตังเวทิตโพวินยูหิ เพราะนั้นผู้ที่สามารถ อ่านอาการนี้สัมผัสของจริงเพราะงั้นศาสนาพุทธจะต้องมีผัสสะจริง ปฏิบัติในปัจจุบันธรรมนั้น ของจริงมีพร้อมไม่ใช่เป็นนั่งคิดเอาแล้ว มันคิดเอาแล้วมันก็เพ้อศูนย์ว่าง ซึ่งไม่เวลาศูนย์นี่ศูนย์อย่างสมถะ หรือศูนย์อย่างวิปัสสนา มันแยกไม่ได้จริงเลยวิปัสสนามันต้องมีตาหูจมูกลิ้นกายของจริงอ่านแล้วมันศูนย์ในขณะนี้สัมผัสอยู่มันก็ศูนย์ ไอ้นั่นมันไม่ได้สัมผัสมันก็ศูนย์ง่ายและคุณจะไปเปรียบเทียบกันได้ไงคุณไม่มีผัสสะ